สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Review Bo Channel นะคะ วันนี้คือวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะคะ จะเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่า วันนี้เป็นวันที่หวยออกนะคะ แล้วก็โบก็ถูกหวย แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้โบได้เลขนี้มาก็คือ โบกำลังจะแบบเมมรายชื่อให้พ่อนะคะ แล้วทีนี้โทรศัพท์มันก็ค้างอยู่ตรงที่ เวลา 17.22 แล้วเครื่องมันก็ค้างแบบเหมือนติ๊กถูกอะติ๊ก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 อยู่ตรงนั้น คือแล้ว วันที่มีการโทรเข้าออกก็คือเป็นวันเกิดของโบ แล้วทีนี้ โบก็แบบออกจากไอ้ตรงโปรแกรมตรงนั้น เสร็จแล้วก็ มองเข้าไปอีกทีนึง มันก็ค้างอยู่ตรงนั้น แล้วก็แบบเหมือนแบบเป็นอาการเดิมก็คือค้างค้างแล้วแบบเหมือนติ๊ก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 อยู่ตรงนั้น ก็เลยลองซื้อ แล้วก็วันนี้เราก็ถูกหวยค่ะ